ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันทั้งหมด9องค์นะครับ เริ่มจากองค์แรกนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จฐาน3ชั้นนะครับเนี่ยเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ออกเมื่อประมาณปี 2515 นะครับเนี่ย ด้านหลังจะมีปั๊มยันไว้นะครับเนี่ยยันนะโมพุทธายะหรือยันตุ๊กตานะครับนี่ฮะ เป็นยันประจำองค์หลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะเป็นหมึกสีแดงนะครับเหลืออยู่1องค์นะครับนี่ใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับนี่ฮะ พระสมเด็จนะครับนี่เนื้อจะออกสีแดงๆนี้นะครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ นี่ฮะ น่าจะลงกุไว้นะครับ เนี่ยดูขอบตัดเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์นะครับองค์นี้นะครับ นี่มีปั๊มยัน สีแดงไว้ด้วยนะครับยันนะโมพุทธายะนะครับ ครับแล้วก็2องค์ต่อมานะครับนี่ฮะ2องค์นี้เลยนะครับ จะเป็นพระลีลานะครับนี่ฮะ เป็นลีลาพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่เหมือนลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่ฮะนี่ลีลาย่างก้าวนะครับ นี่ดูความเก่านะครับนี่เก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ นี่ก็2องค์เลยนะครับ องค์นี้จะบางกว่าองค์นี้จะหนากว่านะครับนี่เป็นหลังนูนๆนะครับองค์นี้มีลายนิ้วมือนะครับ นี่องค์นี้จะบางๆนะครับนี่ เนื้อนี่สวยงามนะครับเนื้อมันนะครับเนี่ยเก่าได้อายุนะครับ หลวงพ่อกวยเอามาถอดเป็นพิมพ์ของท่านนะครับ นี่แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับนี่พระศิวลีองค์จ้อยนะครับเนี่ย นี่พิมพ์มีย่ามนะครับนี่เนื้อทูโทนนะครับองค์นี้นะครับ เนี่ย นี่มีย่ามนะครับ นี่ด้านหลังนะครับเป็นหลังนูนๆมีรอยนิ้วมือนะครับ สีแดงกับสีดำนะครับเกิดจากการเผาไหม้นะครับนี่ฮะความร้อนไม่เท่ากันนะครับนี่ฮะ พระศิวลีนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกได้ดีนะครับ มีพระศิวลีนะครับไม่อดไม่อยากนะครับขออะไรก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูแถวที่2นะครับเนี่ยแถวที่2นะครับ2องค์นี้ก็จะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อผงน้ำมันนะครับเนี่ย นี่ครับสวยงามนะครับดูขอบข้างนะครับเนี่ยขอบข้างจะหนานะครับเนี่ย นี่ฮะ ดูนะครับพระจะนูนเด่นเป็นมิตินะครับนี่ฮะ ดูใบหน้านะครับเนี่ยมีเม็ดตามีปากนะครับคมชัดนะครับ ท่านั่งมารวิชัยนะครับ องค์นี้จะออกสีเหลืองๆหน่อยนะครับเนื้อผงน้ำมันทั้งคู่นะครับองค์นี้จะออกขาวๆหน่อยนะครับนี่ฮะ ส่วนด้านหลังนะครับนี่ฮะจะมองเห็นรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ รอยนิ้วมือของหลวงพ่อที่กดลงไปนะครับนี่ฮะ พระผงสุพรรณหลวงพ่อกวยนะครับสวยงามนะครับ นี่ฮะสององค์นะครับวันนี้พระผงสุพรรณ แล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับนี่นะครับนี่จะเป็นพระสังกัจจายนะครับเป็นยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ นี่พระสังกัจจายนะครับเป็น ยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ฐานจะเป็นขีดๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ ไม่ค่อยพบเจอนะครับพิมพ์นี้นะครับ ครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับจะเป็นแหวนนะครับนี่ แหวนนางกวักนะครับนี่ เป็นแหวนเนื้อทองเหลืองชุบนิกเกิลนะครับนี่ฮะ นี่แม่นางกวักก็นั่งอยู่ใน อย่างนี้นะครับอยู่ในวงกลมรูปไข่อย่างนี้นะครับกวัก นะครับนี่จะมียัน นะอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับนี่ฮะสองข้างนะครับนี่ฮะ นี่ ด้านในก็จะเป็นรอยบุ๋มปั๊มลงไปนะครับ ดีทางเสน่ห์เมตตาค้าขายนะครับกวักเงินกวักทองนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เนี่ยวงจะเล็กนิดนึงนะครับเหมาะสำหรับคนที่นิ้วเล็กๆนะครับหรือสุภาพสตรีนะครับ เนี่ยท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ID Line 0966731624 นะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 0991841563 นะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบและกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยดีมาตลอดนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ